วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูอุปกรณ์รับสัญญาณ bluetooth ในรถยนต์ จะเป็นยังไงมารับชมกันนะครับ อุปกรณ์เชื่อมต่อ bluetooth ในรถยนต์ เป็นเหมือนตัวแปลงสัญญาณ ให้เชื่อมวิทยุกับสมาร์ทโฟนของเราได้ เหมาะสำหรับรถยนต์ที่ไม่มี bluetooth ในตัว ซึ่ง car Bluetooth รุ่นนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง หรือแม้กระทั่งรับสายโทรศัพท์ และมี Port USB-A สองช่องนะครับ ช่องแรกจะใช้สำหรับเสียบ Flash Drive นะครับ เอาไว้ฟังเพลงครับผม ส่วนช่องที่สองที่เป็นสีส้มนะครับ จะใช้สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟน จะเป็นรูปแบบ Quick Charge นะครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ Port USB-C นะครับ ใช้สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆครับผม ส่วนตัวด้านล่างนะครับ จะใช้เสียบกับ Memory Card ไว้ใช้สำหรับฟังเพลงนะครับ ส่วนปุ่มตัวกลางจะเป็นตัวปุ่ม Volume นะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียง แล้วก็รับสายวางสายนะครับ เป็นปุ่ม Multifunction และที่สำคัญเราจะเห็นขอบของ car Bluetooth รุ่นนี้นะครับ ที่ช่วยเพิ่มสีสันให้กับรถของคุณนะครับ ด้วยไฟ แอล อี ดี ล้อมรอบทั้งหมด สิบ สีนะครับ และที่สำคัญติดตั้งได้ง่ายมากๆนะครับ ส่วนข้างกล่องนะครับ จะมีการรับประกันสินค้าจากการขนส่ง หรือสินค้ามีปัญหาระยะเวลารับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม โดยสแกน คิว อาร์ Code จากด้านข้างกล่องนะครับ เพื่อรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานในรถกันนะครับ เรามาดูด้านในนะครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง การเลื่อน channel ของช่องก็กดค้างไว้ไม่เกินสามวิครับ มันก็จะเลื่อนได้ ปุ่ม multifunction ตัวนี้ให้ไฟกระพริบนะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปนะครับ ครับผม ทีนี้ผมก็มาตั้งช่องของวิทยุนะครับ ผมให้ให้มีคลื่นที่ตรงกันกับช่องเดิมนะครับ ผมก็คือช่องหนึ่งร้อย ผมก็จะปรับไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมตั้งคลื่นวิทยุนะครับ ของรถอยู่ที่ช่องหนึ่งร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ช่องสัญญาณตรงกันแล้วนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมเราเปิดตัว ฟังก์ชัน Bluetooth นะครับ ในตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับ เอ่อเราค้นหานะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัว Car Bluetooth จี จี ศูนย์ ศูนย์ เก้า เดี๋ยวรอให้ตัวสมาร์ทโฟน search อ่าขึ้นมาแล้วนะครับ ชื่อรุ่น จี จี ศูนย์ ศูนย์ เก้า เราแตะเชื่อมต่อนะครับ ครับผมเชื่อมต่อเรียบร้อย เสร็จจากฟังก์ชันนี้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ผมก็มาใช้ฟังก์ชันที่ผมต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโทรหรือว่าการฟังเพลงของผมนะครับ อันนี้ทดสอบนะครับผม เราเร่งเสียงของสมาร์ทโฟนเราแล้วนะครับผมแล้วเราสามารถปรับ ตรงวิทยุของเราได้นะครับ เพื่อให้เสียงได้เสียงที่ดังขึ้นนะครับ และที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ตัว car Bluetooth เราสามารถปรับเสียงเพิ่มขึ้นได้นะครับ volume นะครับเนี่ยจะลดจะเพิ่มก็ได้นะครับอ่า volume สูงสุดของเราจะอยู่ที่ สามสิบ นะครับผมนี่ก็สุดแล้วนะครับ อ่าถ้าเสียง เพลง จะเบาเกินไปนะครับ เราสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ ตามที่เราต้องการ อ่าผมปรับไปที่ ยี่สิบห้า แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ฟังได้ อ่าชัดเจนแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า car Bluetooth ตัวนี้ หวังว่าจะตอบโจทย์การใช้งานของทุกท่านนะครับ และนอกจากนี้ทาง Gizmo ของเรายังมีอุปกรณ์ gadget อีกหลากหลายชนิดให้ได้เลือกใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วางโทรศัพท์มือถือบนรถยนต์ และสำหรับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อช่วยให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้น และคำนึงถึงความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรกนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Gizmo online หรือ ไลน์ Gizmo Gadget และ Facebook Gizmo Gadget ที่สำคัญคุ้มค่ากับการใช้งานสุดๆ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ gadget ดีๆ จาก Gizmo ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ราคาสบายกระเป๋า ไว้ผมจะนำสินค้าดีๆ มารีวิวให้ได้ชมอีก สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับ